ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดคลังอาวุธ 10 ตระกูลเด็ดของอิหร่าน จัด 3,000 ลูกลุยศึกสหรัฐอิสราเอล วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก กองทัพอิหร่านได้พัฒนาขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง เพื่อยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศนะคะ ขีปนาวุธเหล่านี้มีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้ทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง และอาจไกลถึงยุโรปหรือวอชิงตันในบางรุ่น เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และระบบเชื้อเพลิงแข็งที่ใช้แล้วสามารถพร้อมยิงได้ทันที มาดูกัน 10 ตระกูลมีอะไรบ้าง ที่ผ่านมาเราก็รายงานบ้างนะคะ แต่ก็กระจัดกระจายเน้นเอาตัวเด่น วันนี้เรามาคุยตัวเด่น 10 ตระกูลที่บอกว่าตระกูล Family Species เนี่ยก็คือมากกว่าหนึ่งในชื่อเดียวกันก็คือคุณลักษณะคล้ายกันแต่อัปเกรดขึ้น ในชื่อเดียวกันนั้นมีมากกว่าหนึ่งรุ่น อันแรกนะคะ ที่เรียงนี้จะเรียงตามการสร้างก่อนหลังนะ เดี๋ยวเราค่อยคุยว่าใครเต้ยใคร number one ที่อิสราเอลกังวลสหรัฐก็หวั่นใจ มาดูก่อนตัวแรกสร้างก่อนใคร ชาฮับ ตอนนี้มีรุ่น 6 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 เลย เป็นตระกูลหลักที่พัฒนาต่อเนื่องจากสกัด มีพิสัยไกลข้ามทวีปนะคะ ICBM ชื่อเก่ารุ่นเก่า แต่ตัวที่ 6 น่ะเกิน 2,000 กิโลเมตรค่ะ ข้ามทวีปได้ ไปถึงยุโรป ไปถึงอเมริกาได้ อันนี้ก็ไม่น่าที่จะมองข้ามนะคะ แต่ยังไม่ถึง number one นะ ตระกูลที่ 2 ตระกูลกาเดอร์ กาเดอร์ 110 นั้นเป็นขีปนาวุธพิสัยกลาง ปรับปรุงจากชาฮัด 3 คล่องตัวสูงสุด ต่อมา คือก่อนหน้านี้มีนะคะ กาเดอร์ตัวอื่น แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะใช้โชว์ตัวนี้ เพราะว่าแนะนำต้นปีกาเดอร์ 110 นี้ตัวใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นที่ 3 ที่ 4 แล้วของกาเดอร์ ตัวที่ 3 ตระกูลเซดยิลตัวนี้ตัวตึงทีเดียว ตัวล่าสุดนี้ใช้ขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็ง 2 ตอน เป็นขีปนาวุธพิสัยกลาง รวดเร็ว ตัวจับยาก เกือบจะไม่ได้ว่างั้นเถอะเพราะเป็นไฮเปอร์โซนิก ตัวที่ 4 ตัวนี้ชื่อดังค่ะ เพราะใช้ในสงคราม 12 วัน อึ้งเอ๋อไปเลยสำหรับอิสราเอล ฟัตตา 1 ฟัตตา 2 ตัวที่เร็วที่สุดตอนนี้คือฟัตตา 2 นะคะ เรียกว่า โยนไปแถวๆทะเลอาหรับนะ่ะไม่พลาด ฟัตตา เป็นไฮเปอร์โซนิก รุ่นล่าสุดที่อิหร่านถือว่าคือตัวเด็ด ที่ป้องกันยากไม่ต่างกับเซจิลค่ะ โครัมชา นี่คือตัวที่ 5 นะตระกูลโครัมชาไม่ได้มีตัวเดียว วันนี้มีโครัมชา 4 แล้ว เดิมเขาใช้ชื่อว่าไคบา 123 รู้สึกตัวที่ 3 ก็เป็นโครัมชานะคะ 3 4 นี่เป็นโครัมชา และล่าสุดนี่คือโครัมชา เปิดตัวและติดตั้งประจำการวันที่เขาเจรจากันนั่นแหละ แล้วก็สะพัดทั่วโซเชียลมีเดียเลยว่าศักยภาพแค่ไหนทำอะไรได้มั่งยิงถึงใครได้บ้าง ในเมื่อสหรัฐใช้เรือปืนตั้งผงาดหน้าบ้านอิหร่าน อิหร่านก็ยิงให้เห็นว่า มีตัวตึงอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าโครัมชา 4 ที่เป็นไฮเปอร์โซนิก มัค 18 ทีเดียว มัค 18 นี่กระพริบตาก็ไม่ทัน ต่อมา เอมัดนะคะ ที่เอาไว้ก่อน เพราะว่าโครัมชารุ่นก่อนนะสร้างก่อน รุ่น 4นะเพิ่งเสร็จค่ะ เอมัด ตัวนี้เป็นตระกูลที่ 6 เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นแรกของอิหร่านนำวิถีเป็นหัวจรวดนำวิถีนะคะ ถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำรุ่นที่ 7 โซจนา โซจนานี้เป็นจรวดเชื้อเพลิงแข็ง 3 ตอน ออกแบบมาเพื่อส่งดาวเทียมและอาจพัฒนาเป็น ICBM คือส่วนใหญ่ที่ผ่านมาใช้ส่งดาวเทียม แต่วันนี้เห็น มีข่าวชัดเจนว่าได้พัฒนาเป็น ICBM แล้ว แต่ ยังไม่ได้เอามาเปิดตัวใช้เพื่อการรบนะคะ โซ จานา ต่อไปตัวที่ 8 โซมา โซมานี้เป็นตระกูล เมชคัตคือเดิมรุ่น 1 รุ่น 2 และเมชคัตตัวนี้เป็นตัวที่ 3 เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโซมา เป็นขีปนาวุธร่อน พิสัยไกลด้วย ต่อไปตระกูลที่ 9 ไกยม หรือเกียม เกียม 1 เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลพัฒนาโดยตัดครีบช่วยทรงตัว เพิ่มระยะและพิสัย คนละอันกับ อัลเกียมะนะคะ เกียมหรือเกียม มาตัวนี้ ก็มาจากแนวคิดที่จะทำลายล้างแต่ว่า เอาเข้าจริงอัลกิยามะ ขีปนาวุธวันพิพากษาเนี่ยเพิ่งสำเร็จ ก็อยู่ในตระกูลกิยัมนี่แหละแต่เป็นตัวล่าสุด ที่อันตรายที่สุดขีปนาวุธตัวล่าสุดที่ค่อนข้างน่าหวาดหวั่น ชื่ออัลกิยามะ เนี้ยก็อาจจะพัฒนามาจากกิยัมหรือกิยามะหนึ่ง ในตระกูลที่9นี้ก็ได้เพราะว่าชื่อคล้ายกันแต่อัลกิยามะนี้ได้ตั้งชื่อเอาไว้ชัดเจนว่าเป็นขีปนาวุธวันพิพากษา The Judgment Day Missile อันนี้เนี่ยเป็นขีปนาวุธ ที่สร้างคลื่นไมโครเวฟและคลื่นเสียง อำนาจทำลายล้างเทียบเท่าขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี ตัวนี้น่ากลัวที่สุด ตระกูลที่10ไคบาเชกันตัวนี้เป็นขีปนาวุธทิ้งดิ่งนะคะ พิสัยกลางใช้เชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ล่าสุดน้ำหนักเบาและแม่นยำสูงไคบาเชคานเนี่ยใช้ในการรบสงคราม12วัน ก่อความตื่นตะลึงไม่น้อย นี่แหละค่ะ10ตระกูลใหญ่ของขีปนาวุธอิหร่าน เคยรายงานไปแล้วนะตัวตึงที่ร้ายแรง3ตัวจัด อัลกิยามะขีปนาวุธชื่อวันพิพากษา เป็นขีปนาวุธที่มีศักยภาพในการทำลายล้างเทียบเท่า หัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี แต่ตัวเขาเป็นขีปนาวุธที่สร้างคลื่นไมโครเวฟ จอมเผางั้นเถอะ แล้วก็สร้างคลื่นเสียงทำลายประสาทหูน่ากลัวนะแล้วก็สร้างหลุมขนาดใหญ่ น้องๆหรือเครือญาติของอเรชนิกของ รัสเซียเลย ตัวที่2คือเซจิลตัวที่3คือ ฟาตา ทั้งหมดนี้คือขีปนาวุธชื่อดังของอิหร่านซึ่งค่อยๆเปิดตัว ด้านหนึ่งจะว่าขู่ก็ได้ด้านหนึ่งก็ปรามเตือนว่าเปิดศึกเมื่อไหร่พวกคุณได้เจอสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่สนใจค่ะเขาถือว่าเขามีระเบิดนิวเคลียร์ หากเกิดสงครามกับสหรัฐอิสราเอลอิหร่านมีขีปนาวุธเท่าไหร่คะที่จะรับมือ ผู้ที่สรุปตัวเลขให้สาธารณะฟังก็คือตัวสหรัฐนั่นแหละพลเอกเคนเนธแมคคันซีของสหรัฐกล่าวต่อคณะกรรมาธิการวุฒิสภาสหรัฐ บอกว่าอิหร่านนั้นมีขีปนาวุธหลายประเภทมากกว่า 3,000 ลูกสามารถโจมตีเทลอาวีฟได้ทันที อิหร่านไม่ได้ปฏิเสธนะและก็ ยืนยันว่า ตัวเองนั้นสามารถทำศึกกับสหรัฐอิสราเอลได้ถึง5 ปี นั่นคือ มีมากกว่า 3,000 ลูกว่างั้นเถอะ แล้วก็ไม่รู้สถานที่เพราะว่า เมืองขีปนาวุธใต้ดินไม่ได้มีเมืองเดียว และก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน คาดว่าตะวันตกเองล่ะค่ะคาดว่าจะอยู่ใต้ภูเขาเพราะอิหร่านนั้นกว้างใหญ่ไพศาลและมีภูเขามากมาย เหล่านี้เป็นต้นอิหร่านจึงมั่นใจว่าตัวเองนั้นมีไพ่เด็ด เรียกว่า เบอร์หนึ่ง ขีปนาวุธวันพิพากษานั้นใช้เมื่อไหร่อิสราเอลจะหายไปจากโลกนี้อันน่ากลัวมากนะคะ ไม่เคยพูดคำนี้สำหรับอิหร่านวันนี้ที่อิสราเอลท้าทายไม่หยุดอิหร่านก็ได้เอ่ยออกมาแล้วว่า วันไหนเสียงปืนแตกอิสราเอลจะเจอก่อนและถ้าไม่หยุดก็จะเจอขีปนาวุธวันพิพากษาลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลก ซึ่งเขาคงไม่อยากทำหรอกคนอิสราเอลก็ไม่ได้มีแค่เนทันยาฮูนะคะและคนอิสราเอลใน คือคนเชื้อสายยิวในอิหร่านก็ไม่น้อย มีคำถามอยู่เสมออิหร่านบอกขนาดนี้ทำไมอิสราเอลไม่กลัวล่ะ และสหรัฐไม่กลัวเหรอที่จริงสหรัฐก็แหย่งๆนะไม่งั้นมายึกยักมาขนาดนี้เราก็อ้างเจรจามาก่อนเนี่ยตูมไปแล้วแต่ทำไมอิสราเอลไม่กลัวเพราะอิสราเอลรู้เชื่อว่าอิหร่านไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ แต่เพิ่งไม่กี่สัปดาห์เองที่อิหร่านเพิ่งเปิดตัวขีปนาวุธไมโครเวฟที่มีศักยภาพในการทำลายล้างเทียบเท่าหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี ซึ่ง วันนี้เขาก็ยังมั่นใจว่าหากพลาดพลั้งเขากดปุ่มใช้นิวเคลียร์ได้ก่อนเลย อันนี้แหละ การประเมินของทุกฝ่ายนะ ต่างมั่นใจว่าอิสราเอลนั้นมีอาวุธหัวรบนิวเคลียร์กว่า 90 ลูก นี่เป็นข้อมูลแต่3 ปีที่แล้วนะป่านนี้ไม่ใช่เยอะกว่าหรือ แล้วก็ไม่เห็นมีใครสะกิดหรือสหรัฐพูดนั่นหมายความว่าสหรัฐมีได้อิสราเอลมีได้แต่ห้ามอิหร่านมี อิหร่านก็ไม่มีค่ะแต่อิหร่านบอกและเชื่อว่ามีอาวุธที่เหนือกว่า และที่สำคัญ พันธมิตรยุทธศาสตร์อิหร่านมี ทั้งรัสเซียและจีน สงครามรอบใหม่ระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่านจะเป็นสารตั้งต้น ของสงครามนิวเคลียร์ก็เป็นได้ และจะลามไปสู่มหาสงครามโลก3อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และนั่นจะนำโลกสู่ความพินาศอย่างแท้จริง อิหร่านนั้นไม่ได้ต้องการเช่นนั้นเลย แต่ลูกบอลตัดสินใจก่อศึกมันอยู่ในมือของอิสราเอลและตอนนี้กำลังขยับอย่างร้อนรน ไม่สนด้วยว่าผลที่ตามมาจะเป็นเช่นไรเพราะอิสราเอลมั่นใจในชัยชนะค่ะ ว่าตัวเองนั้นมีอำนาจครอบโลกของกลุ่มอิลิตยิวหนุนหลัง สั่งได้ทั้งสหรัฐและยุโรป แต่ความจริงเบื้องหน้าก็คือ พันธมิตรโลกหลายขั้วได้ผนึกกำลังกันแน่นแฟ้นแล้ว มีการรวมตัวกันของโลกอาหรับและประเทศมุสลิมก่อตัวขึ้นค่อนข้างชัดเจน ว่าจะไม่ยอมสยบให้กับการรุกรานยึดครองอย่างเย่อหยิ่งของมหาอำนาจขั้วเดียวอีกต่อไปค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด